เจนไปเด่นบุญพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์เล่าหวาพี่น้อง แกงกะทิหมูสามชั้นกับหน่อไม้ดอง แล้วก็ทอดปลาทูพี่น้องเออ น้ำจุบใบธัมมัง สุดซอยพี่น้อง เนี่ยไปกินบ่าวสิทธิ์พี่น้องมา หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมพี่น้อง เหนื่อยแล้ว มากินข้าวบ่าวสิทธิ์เล่าหวาพี่น้อง มาเลยบ่าวสิทธิ์แกงให้เล่าพี่น้อง ทอดปลาทูตัวใหญ่เลยพี่น้อง ฉ่ำๆ เลย ปลาทูนึ่งพี่น้อง แล้วก็น้ำจุบแมงดา น้ำจุบใบธัมมังพี่น้อง ทำน้ำจุบใบธัมมังเล่าพี่น้อง แล้วก็แกงกะทิหมูสามชั้นกับหน่อไม้ดองพี่น้อง สุดเลยพี่น้อง เมนูนี้ อ่ะ ผักนอกบ่าวสิทธิ์ก็มีลูกเนียง มีเนียงนก แล้วก็มีไอ้ต่อติง ฟักต่อติงพี่น้อง ยอดใบธัมมัง แล้วก็ยอดไอ้นี่ผักกาดจีด แล้วก็ลูกเขือพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้องมา น้ำจุบใบธัมมังก่อนพี่น้อง หรอยนัด อ้าย เราพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องกินกับมือเลยพี่น้องวันนี้ บ่าวสิทธิ์จ่ายช้อนแล้ว กินกับมือแล้วว่าพี่น้อง วันนั้นทำกินไม่หรอยพี่น้อง คือทำไม่แล้ว น้ำจุบใบธัมมัง ลองไปทำกินเลยพี่น้อง หรอยนะ น้ำจุบใบธัมมัง สุดเลย ถ้าใครก็กินเลยหรอย หรอยแมงดาแล้ว มันกลิ่นมันก็เหมือนแมงดาทุกอย่างพี่น้อง พี่น้องจะเป็นใบไม้เนี่ย เป็นใบไม้เป็นเดียว ใครก็รู้จักมั่ง คอมเมนต์มาทีไป ใบธัมมัง เคยเห็นมั่งไหม เลยปลาทูไป ทำได้ปลาทูตวงไป แต่ว่าน้ำจุบใบธัมมังนี่ บ่าวสิทธิ์ทำวิธีทำให้เลยนะพี่น้องนะ ไม่อยากได้ส้มนะ ใส่ส้มไม่ได้ น้ำจุบแมงดา น้ำจุบใบธัมมังนี่ก็จะไม่ใส่ส้มพี่น้อง เพื่อพี่น้องไปทำ จะใส่ส้มพี่น้อง ใส่ส้มไม่ได้ ส้มก็จะไม่ใส่ แต่คือหน่อไม้ส้มกับหมูสามชั้นอร่อยพี่น้อง ก็บ่าวสิทธิ์เมนูข้าวมันหม้อเป็นพี่น้อง อย่างกินอย่างหรอย มาพี่น้อง ก็เปรียบคนกินข้าวบ่าวสิทธิ์มา เนาะ อร่อยพี่น้อง มันจะมังอะ เดี๋ยวมันเนาะ ได้เนาะ ที่เหลือยอดอ่อนๆ ในบ่าวสิทธิ์จะไม่ได้น้ำจุบ จะได้ใบปี่ลัดมันไปเนาะ อ๋อ ไม่ว่าเนาะ เอาไปน้อง เมนูนี้หรอยพี่น้อง เดี๋ยวอังเลยก็มาดิ เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ขอตัวไปกินก่อนนะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC อย่างแม่งขอพี่น้อง ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวสิทธิ์กันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหรมาฝากพี่ฝากน้องเล่าพี่น้องรอชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน คอยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง ชัดเจนเป็นบุญพี่น้อง